Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายพรสิมาเฮ็ดต้มยำกุ้งจ้ะ ต้มยำกุ้งแบบง่ายๆในต่างแดนนะคะ
Mm.
ใส่เห็ดแคนทาเรนค่ะ
Mm.
เห็ดเหลือง โอเคค่ะ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า